ของที่ระลึกกลับไปนะคะ ใช่ค่ะ Cos'è? Questo qua più cos'è? Più cucinato.
Sì, sì, ma c'è qua la mamma.
Ah sì?
Solo che manca il pane,
Ok.
perché loro mettono il pane.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่เป็นเช้าของวันที่สามนี่สภาพคือเพิ่งตื่นนอนนะคะ วันนี้เราจะออกไปทัวร์กันอีกนะคะ ไปเที่ยวกันอีก วันนี้จะไปตลาด ไปดูพาราเมนต์เมื่อวานที่ว่ามันไม่ใช่มันปิดนะมันเปิด แต่ว่าเราเข้าไปข้างในไม่ได้ เพราะไม่แน่ใจว่าเขามีงานประชุมหรือจัดงานอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เลยนักท่องเที่ยวเลยเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะคะ ป๊ายังไม่ตื่นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งได้มั้งแต่จะแต่งหน้านิดนึงนะคะ ก่อนจะออกไปหาอะไรกินแล้วพูดถึงเมืองนี้สวยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครอยากจะมาเนี่ยแนะนำเลย อากาศที่นี่นะคะ ร้อนร้อนพอๆกับอิตาลีเลยนะคะ เมื่อวานอ่ะเดินตากแดดกันทั้งวันเลยทุกคน รองพื้นนะคะ เวลาออกไปเที่ยวอ่ะ อัดหน้าแน่น
ลงไม่บ้าไม่บ้าเครื่องสำอางไม่บ้าแต่งหน้าไม่บ้าแบรนด์แล้ว พอมันพอมันจะมาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะมันจะไม่เอาอะไรเลยมันจะขี้เกียจ แต่งตัวขี้เกียจนะคะถ้าเกิดไม่ออกมาเที่ยวนี่คือไม่แต่งตัวเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของอิตาลี มีให้เยอะมีให้เลือกเยอะมากทุกคนแต่ palette ตาของ Essence นะคะ Pink Gold นะคะ ทาลงไปง่ายๆแบบนี้ทุกคนบางๆ ไม่แต่งหน้าหนา แปรงพู่กันขัดเบ้านิดหน่อยนะคะขัดเบ้าสีน้ำตาลตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นเองทุกคน ไม่มีอะไรมาก การเดินทางที่นี่ของพวกเราก็จะใช้รถเมล์นะคะรถไฟใต้ดินแล้วก็เมโทร เวลาหน้าเรารับแดดนะคะสวยมาก กลายเป็น vlog แต่งหน้านะคะคลิป
Ormai andare dentro e vedere.
Sì, certo. เราเดินมาถึงโบสถ์นะคะ Amore di chiesa, vero?
Basilica, sì.
นี่เป็นโบสถ์นะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่นะคะ มีคนต่อคิวเข้าไปเยอะแล้วค่ะ โบสถ์เซนต์สตีเฟนบาซิลิกานะคะ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองบูดาเปสต์นะคะ เป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่กษัตริย์องค์แรกของประเทศฮังการีนะคะ ใช้เวลาสร้าง ห้าสิบสี่ ปีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในนะคะทุกคน
Ticket.
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ค่าตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่สองคนราคา สิบห้า ยูโรนะคะ ส่วนเด็กต่ำกว่า หก ขวบฟรีนะคะ เข้าฟรีค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะทุกคน พี่ดาชอบไหมคะ ชอบค่ะ
Thank you.
โอเค ไปข้างในนะคะทุกคน
Thank you very much.
Thank you.
Please uh, take your hat off inside.
Oh, ok, no problem.
Thanks.
Thank you.
Hú, ezek.
ห้ามใส่หมวกนะคะข้างในทรายอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ my god สวยมาก โอ้ my god ทุกคนสวยมากค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ โมเล
Perché?
Bellissima. สวัสดีค่ะที่ถูกตัดไว้นะคะ ศพละ ตอนนี้เราออกมาชั้นบนนะคะ ขึ้นมาชั้นบนนะคะทุกคน Scale, voglio vedere i muri. จะขึ้นลิฟต์หรือว่ามันมีนะคะให้ขึ้นลิฟต์หรือว่าบันไดถ้าเกิดบันได หนึ่งร้อยสี่สิบห้า step นะคะ แต่ทรายอยากขึ้นบันไดทุกคนอยากดู
Your special.
นี่ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ให้ป๊าป๊าเป็นคนถ่ายนะคะ เพราะว่าทรายไม่กล้าไปยืนนะคะทรายกลัว กลัวความสูงทุกคน ออกมาข้างหน้าแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ
Ma non fa neanche tanto caldo.
No, oggi mi fai la foto, amore, da qua? Sì. เดี๋ยวเราจะมาซื้อตัวติดตู้เย็นนะคะ
Oppure quelle così.
Piace quel colore. Mira quale vuoi? Due euro. No, Kira, quella non è bella. Cadere, no?
Attenti, eh.
No, no, non fai cadere. Basta. Budapest. Arrivo. Arrivo. สองอันค่ะ อากิระ ดีกว่าดิ
È per la nonna, no il cuore? Il cuore per chi è?
Queste mettiamole dentro.
Sei contenta? กินแล้ว happy ไหมคะ เราอยู่บนชิงช้านะคะ มาดูวิวเมืองนะคะทุกคน Non dimmi che fanno solo un giro. ตอนนี้เรามาตลาดนะคะทุกคนที่เห็นตึกข้างหน้านะคะ เป็นตลาดนะคะสองชั้น วันนี้เราจะมาหาอะไรกินที่นี่นะคะ เป็นตลาดที่ขายทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอะไรกินที่นี่นะคะ เป็นเหมือนอะไรอ่ะ ตลาดนัดเหรอ ขายของฝากด้วยของกินด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอาหารที่นี่ดูนะคะ
Ah, questa cosa peperoncino, paprika.
อืม อยาก
Pieno di paprika.
Amore, voglio comprare anguria.
Adesso dove mangiarla dove? Ti sporchi tutta.
Ma il supermercato in centro.
Lì è roba pronta, ma che cos'è? Strudel?
อืม Profumi ของฝากนะคะ ของฝาก อาหาร
Scusami, al Despar, che non avevano, qui devono usarlo tanto,
Sì.
perché non avevano uno.
เป็นพวกเนื้อสดนะคะ มีทั้งของสดของแห้งค่ะทุกคน ซาลามี่ โอ้คนเยอะมากเลยค่ะ ใหญ่มากนะคะ มีสองชั้น จะมีที่ให้ยืนกินว้าว Amore qua sembra buono น่าลองมากเลยอ่ะ อืม น่ากินมากทุกคน น่าลองอ่ะ อ่า Vediamo prima, vediamo. <laughs> อ๋อ cos'è amore? I dolci. Proviamo. เดี๋ยวเดี๋ยวจะมากินเครปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองกินในนี้ด้วย เราชอบอะค่ะ มีของขายเหมือนเดินที่ไหนที่เมือง แต่ว่ามีขายอาหารด้วยอะไม่มีมีทุกอย่างเสื้อผ้า ของใช้มีทุกอย่างเลยทุกคนเหมือนเดินตลาดบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่ามันมันอยู่ในที่ปิดนะคะ
Qui è souvenir.
มีเสื้อผ้าขาย ของที่ระลึกนะคะ
Nel senso, intendo dire, non roba che è cucinata, roba che ti vendono la carne, ti vendono.
Sì, roba fresca su come supermercato.
Non, non credo che tu ci sarà magari qualcosa anche sotto.
ใหญ่มากเลย มีฝาอาหารให้อากีล่านะคะอากีล่าเอาเฉพาะไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะส่วน
Eh, sono, a- sono appena fatte da tirare.
Spotta più vicino อะไรอะหมอเลย เดี๋ยวให้ฮากิล่ากินกินก่อนนะคะ ส่วนพวกเราจะกินทีหลังนะคะ เพราะว่าโต๊ะที่นี่มันโต๊ะโต๊ะนั่งมันไม่เยอะอะค่ะ ทุกคน ต้องยืนกินด้วยนะคะ Fai vedere di nuovo. <laughs>
Guarda
Il cos'è? Questo qua più cos'è? Più cucinato.
Stick eh, sì, ma ci sono le patatine dentro.
อืม
Hello, bacon and cheese.
เดี๋ยวเราเอาจานนี้นะคะ Yes.
Uh, yes, yes.
Oh my god.
No. Uh, no, no, the salad.
No?
Uh, no, ok.
Yeah, let little bit. Okay. นี่ของเราวันนี้นะคะ Com'è?
La, pa- la panzanella che fa la mamma, solo che manca il pane,
Ah, sì? Ok.
perché loro mettono il pane.
Mm, fammi vedere.
Prova.
No. Voglio vedere. Voglio faccio io da solo, sono fare. อร่อยอยู่นะคะทุกคน เป็นสไตล์ฮังการีนะคะ อืม
Wow.
Mówię, to by musiało być osiem na dziesięć wtedy.
แถวยาวมากเลยค่ะ Come si mangia?
Dove metterla, scusami?
Dove andiamo?
Eh, non lo so.
No, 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 mangia tu prima. มันเป็นเครปขนมปังนูเทลล่ากล้วยนะคะ อากิระบัวเนาะหมอเลยเชอรี่นะคะ เชอรี่ที่นี่ถูกกว่าอิตาลีเยอะเลยนะ กิโลละสองยูโรที่อิตาลีนี่กิโลละห้าหกยูโรนะคะเจ็ดก็มีนะคะ ว้าว
And a little bit of this. Un
Duecento?
triangolo.
นี่มีลูก หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปเที่ยวเมืองบูดาเปสต์ของพวกเรายังไม่หมดนะคะ ไม่ได้อัปเดตคลิปมา สองสาม อาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวไซจะพยายามอัปเดตคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปให้เสร็จนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงพักร้อนนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาตัดคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา Ramazzotti Family ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเราเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไซจะรีบตัดคลิปและลงคลิปนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะ